คณะก้าวหน้า ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง เพราะว่า บางคนเขาบอกว่าโอ๊ยทำน้ำประปาดื่มได้ได้ที่เดียวคุยไม่เลิกคุยทั้งประเทศ บอกไว้เลยว่าเดี๋ยววันนี้ขิงชุดใหญ่ไม่ได้มีแค่เรื่องน้ำประปา3 ปีที่ผ่านมา คณะก้าวหน้าได้เข้าไปช่วยบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถึงประมาณ50พื้นที่ทั่วประเทศไทย50พื้นที่นี่น้อยมากนะเพราะว่า องค์กรปกครองท้องถิ่นมีเป็นพันๆแห่งในประเทศไทยนะคะแต่เราทำเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เราทำในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกนายกของเราเข้าไป บางคนบอกทำไมไม่ทำทั้งประเทศอยากจะสวนกลับไปว่า ก็เลือกให้เป็นรัฐบาลสิคะรัฐบาลเป็นมาปีครึ่งแล้วยังไม่ทำเลยทำไมจะมาให้ฝ่ายค้านทำ อย่า